สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้พบกับช่องผู้สาวสารคาม
เรื่องของ
ทางช่อง YouTube หรือว่าแฟนเพจนะคะ มื้อนี้สิพาพ่อแม่พี่น้องมาห่อข้าวต้มใส่บุญกฐินค่ะ บุญกฐินสามัคคี บุญกฐินหมู่บ้าน
ค่อยใส่นะ
นี่นะคะ
ค่อยใส่
นี่ก็สิใส่ฟักทองหรือว่าบักอึผสมใส่กันกับแป้งเลยจ้ะ นี่ ผสมน้ำลงไปจักหน่อยหนึ่ง เพื่อให้มันเข้ากัน นี่นะคะ รวดลัดตัดตอนมา เราก็มาถึงขั้นตอนการห่อของเราเลยจ้ะ ห่อแบบ ง่ายๆเลยจ้ะ นี่ ปั้นกลมๆ ปั้นใสๆแล้ว ใส่แบบนี้เลย นี่หลังจากนั้นเราก็ห่อเลยบัดนี้ กดเข้าไป ขวาทับซ้าย ซ้ายทับขวา แล้วก็พับหักมุมนี้จักหน่อย แล้วจั่ง ค่อยพับลงนะคะ นี่ ตัดไปแบบนี้เลย นี่เราก็เก็บ รายละเอียดจักหน่อย จัดทรงจักหน่อยแล้วก็ได้ประมาณนี้ล่ะจ้ะ
ขี่ไก่ก็บ่ไล่
นี่ ที่สองเราก็ห่อคือกันเลยจ้ะ ห่อจนกว่ามันสิแล้ว ตักใส่เลย ขวาทับซ้าย ซ้ายทับขวา เราสิพับใบตองเก็บแหน่จักหน่อยค่ะ
เออ คนเนาะสู้ก็ได้
นี่ หลังจากนั้นก็หักลง
เป็นลูกผู้ใดฮะ
ปึ๊บ แบบนี้เลยจ้ะ ได้แบบนี้เลย
หืม เป็นลูกผู้ใดอะ
ปึ๊บ อันนี้จะเป็น ใส่แป้งใส่ฟักทองนะคะ ได้ประมาณนี้ค่ะ นี่ค่ะ เราห่อเรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นเราก็ไป เฮ็ด แป้งใบเตย ต่อกันเลยจ้ะ อันนี้สิเป็นแป้งฟักทอง ใส่น้ำใบเตยลงไปเลย แป้งใบเตยก็สิเฮ็ดบ่หลายดอกจ้ะ นี่ก็สิเฮ็ดประมาณครึ่งถุง นี่ครึ่งถุง เฮ็ดแบบประมาณครึ่งถุงเลย กันจนกว่า นวดจนกว่ามันสิได้แบบนี้นะคะ จากนั้นเอาไปห่อค่ะ นี่ก็สิเป็น เรามาเบิ่งผลงานของเรากันจ้ะ นี่จะเป็นสีของใบเตย สีธรรมชาติ ก็สิได้สีแบบนี้เลยจ้ะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นฟักทองสีเหลือง สีงามบักคักเลย นี่ได้ประมาณนี้จ้ะ สวยงามมาก หอมหวาน นี่ได้ประมาณนี้จ้ะ